ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกกับผมในเกม Demon Slayer กันอีกแล้วนะ มาในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นคิวของตัวละครที่มีชื่อว่าไคงาคุอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 6 คนใหม่ ไคงาคุเนี่ยได้เข้ามาเป็นอสูรข้างขึ้นตามคำแนะนำของอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 1 โคคุชิโบนะ และหลายๆ คนก็มองว่าไอตัวละครไคงาคุเนี่ยมันเป็นอสูรข้างขึ้นที่น่าจะกระจอกที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโดนตัวละครอย่างเซนิสึเนี่ยทำการ solo queue ไป แต่ก็ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะไอ้เจ้าไคงาคุตัวนี้เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเป็นอสูรข้างขึ้นได้ไม่นานเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาฝึกสักอีก 1-2 ปี ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันน่าจะตึงกว่านี้นะครับ เพราะเป็นอีกหนึ่งอสูรข้างขึ้นที่สามารถใช้วิชาปราณได้และปราณสายฟ้าของตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างโกงนะ ฝั่งไหนที่โดนตัวละครตัวนี้โจมตีมันจะค่อยๆ แตกไป ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเซนเนสึมันก็เท่กว่าอยู่ดีส่วนวิธีในการได้รับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะได้รับมาจากกิจกรรมอัญเชิญจำกัดเวลาเลยนะครับ มันจะมีให้เลือกตัวละครไคงาคุอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมในการเลือกโดมะชิโนบุแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้จักนะ ก็ถ้าใครอยากได้ตัวละครตัวนี้จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้รอกิจกรรมสุ่มแบบจำกัดเวลาที่มี rate ในการให้เลือกตัวละครตัวนี้ได้เข้ามาแล้วคอยมาทำการสุ่มละกันอ่ะทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครไคงาคุกันดีกว่านะครับก็จะมาเป็นสายโจมตี สกิลก็จะมีทั้งหมด 4 สกิลเหมือนเดิม เรามาเริ่มดูกันที่สกิลที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับสกิลที่ 1 ของตัวละครไคงาคุเนี่ยเมื่อโจมตีไปแล้วจะมีการขจัดผล buff ของฝั่งตรงข้ามออกทั้งหมด 3 อันที่สกิลเลเวล3และสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลในการโจมตีทั้งทีมด้วย ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายเท่ากับ 100%ของพลังโจมตี และหลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการปล่อยฟ้าผ่านะครับผมออกมาทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเทียบเท่ากับ 100%ของพลังโจมตี ให้กับเป้าหมายฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มทั้งหมด 3 ตัว และหลังจากโจมตีสกิลนี้เสร็จแล้วตัวละครตัวนี้ก็จะทำการแปะ debuff ที่มีชื่อว่าช็อตไฟฟ้า แล้วก็ debuff เผาไหม้อย่างละ1 stack ซึ่ง debuff ทั้ง 2 อย่างนี้นะครับมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามที่ติด debuff เหล่านี้เนี่ยสูญเสียพลังโจมตี 15%เป็นระยะเวลา 2 turn แต่ถ้าเราใช้สกิลหนึ่งตอนที่ตัวละครตัวนี้น่าจะอยู่ในโหมด ulti หรือว่าอยู่ในโหมดอะไรสักอย่างนะครับมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสร้างความเสียหายไฟไหม้เท่ากับ 100%ของ ATK ของตัวละครตัวนี้ แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับผม debuff ไฟลวกให้กับศัตรู 3 ชั้นอีกด้วย ส่วนถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วก็สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกม Demon Slayer เกมนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดเกมนี้กันนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดหน้านี้ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปได้เลย พอกดดาวน์โหลด for Android ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นไฟล์ APK เราทำการกดติดตั้งไฟล์ APK เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป X7 Game อันนี้ใกล้เราเนี่ยทำการเปิดแอป X7 Game ขึ้นมาพอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อเกมกดค้นหานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดให้เราทำการกดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมจะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่ Gmail อันเดียวนะพอเราเด้งมาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะแชร์ล็อกอินได้เลยหลังจากกรอกไปแล้วก็ให้มาที่ช่องรหัสนะครับกดคำว่ารับรหัสก็จะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยส่วนครั้งต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมนี้นะครับผมก็ให้เราใช้เมลเดิมแล้วก็ใช้วิธีล็อกอินแบบเดิมได้เลยส่วนคนที่เข้าเกมมาแล้วและตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยแบบเดียวกันกับผมเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดแอป x7game ขึ้นมานะครับไปที่คำว่าการแปลแล้วก็ให้ดูที่ด้านบนคำว่า patch นะครับผมให้เราทำการเลื่อนหาคำว่าไทยนะแล้วกดเข้าไปกดยืนยันตัวเกมจะทำการ restart เกมแล้วก็เข้าเกมมาพร้อมกับเวอร์ชัน patch ภาษาไทยให้เราต่อไปมาดูกันที่สกิลที่2นะครับก็จะเป็นสกิลติดตัวนะเมื่ออัพมาแล้วที่เลเวล3เนี่ยก็จะเพิ่ม ATK 40% HP 30% แล้วก็ speed 40 หน่วยสำหรับสกิลติดตัวอันนี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถทำการปล่อยลมหายใจแห่งฟ้านะครับผมเป็นฟ้าผ่าใกล้ใส่ศัตรูแถวหลังแบบสุ่มจำนวน 1 ตัวและเมื่อทำการโจมตีจนครบ 4 ครั้งจะทำให้เกิดความเสียหายเท่ากับ 200% ของ ATK 1 ครั้งใส่ศัตรูและก็จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีตัวนั้นนะครับผมติด debuff 2 อย่างนะครับก็จะเป็นเข็มฟ้าและก็อ่อนแรงและก็ยังมีโอกาสทำให้เป้าหมายนะครับผม 50% ที่จะติดมึนงงเป็นระยะเวลา 1 รอบอีกด้วยและถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีและศัตรูเนี่ยติด debuff เข็มสายฟ้าอยู่เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่ติด debuff ตรงนี้นะครับผมได้รับความเสียหาย 100% ของพลังโจมตีด้วยก็ถ้าติดหลายตัวเนี่ยตัวละครเหล่านั้นก็จะทำการโดน damage จากตัวละครตัวนี้ทุกตัวที่ติดเลยนั่นเองนะครับต่อไปมาดูกันที่สกิล ulti กันบ้างนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางนะครับพร้อมกับปล่อยการโจมตีสายฟ้าไปใส่ศัตรูทั้งหมดจะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยได้รับความเสียหายเทียบเท่ากับ 120% ของ ATK และก็จะเพิ่มนะครับผม debuff ไฟฟ้าช็อต1ชั้นให้กับศัตรูเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมหลังจากโจมตีเสร็จแล้วตัวละครตัวนี้ก็จะทำการเรียกสายฟ้านะครับมาทำการโจมตีใส่ศัตรูฝั่งตรงข้ามที่มี HP ต่ำที่สุดซึ่งจะสามารถทำการเรียกมาโจมตีแบบนี้ได้สูงสุดที่ 5 ครั้งติดต่อกันซึ่งแต่ละครั้งของการโจมตีเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับ 60% ของ ATK ต่อไปแล้วก็มาดูกันที่สกิลที่ 4 หรือว่าสกิลสุดท้ายของตัวละครไคงาคุกันนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการโจมตีเขาจะทำการฟื้นฟู HP 20% แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ติด CC หรือว่าโดนควบคุมอยู่เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟู HP 20% ทันทีด้วยนะและเมื่อค่าความสุดยอดของตัวละครตัวนี้ถึงขีดจำกัดน่าจะเป็นหลอดเลือดสีม่วงของเขานะครับผมถ้ามันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะใช้หลอดเลือดสีม่วงทั้งหมดตรงนี้นะครับเพื่อเข้าสู่สถานะเลือดปีศาจนะมันก็น่าจะทำการอัปเกรดให้การโจมตีด้วยสกิลที่ 1 แล้วก็สกิล ulti เนี่ยเปลี่ยนไป เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก่อนเริ่ม turn ของตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ จะเป็นการฉีกผิวหนังของศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เป็นสายฟ้านะครับ ก่อนเริ่มการต่อสู้ ก็น่าจะเป็นเหมือนพวก damage ต่อเนื่องครับ เวลาที่ศัตรูโดนไปก็จะมีการสร้าง damage เรื่อยๆเรื่อยๆก่อนเริ่ม turn ประมาณนั้น ซึ่ง damage ต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับ 100%ของพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้ และระหว่างที่เขาอยู่ในโหมดนี้เนี่ยหากเขาทำการสังหารศัตรูได้ 1 ตัวนะครับจะทำให้ศัตรูทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้รับความเสียหายสายฟ้านะครับผมหรือว่าฟ้าผ่าเนี่ยเท่ากับ 100%ของพลังโจมตี และก็จะมีการขยายระยะเวลาในการอยู่โหมดนี้ไปอีก1 turn ด้วย ก็สำหรับตัวละครไคงาคุเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละคร damage ที่เน้นการทำ damage ต่อเนื่องจาก debuff สายฟ้าที่จะมีการช็อตศัตรูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีโหมดที่ถ้าเขาทำการฆ่าได้ในโหมดนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความสามารถในการทำ damage ใส่ศัตรูเรื่อยๆอีกด้วยนะ น่าจะเป็นตัวที่ยืนเฉยๆแล้วก็ฝั่งตรงข้ามน่าจะตายเอง ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะครับก็บอกเลยว่าผมคาดหวังเกี่ยวกับแอนิเมชัน skill ของตัวละครตัวนี้พอสมควรนะครับ เพราะใน The Movie เนี่ยฉากที่ตัวละครตัวนี้สู้กับเซนิสึเนี่ยมันเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยนะครับปราณต่างๆของพวกเขานะ เรียกว่าเท่ทั้งคู่เลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ เปิดสงครามไปเลย เปิดมาก็น่าจะโจมตีด้วย skill ที่ 1 ก่อนนะครับเป็นการโจมตีทั้งทีมและดูเลือดฝั่งตรงข้ามสิครับผมลดไปแทบหมดนะ แบบครึ่งหลอดไป 2 ตัวเลยนะครับ และพอเข้า turn ก็ยังมีการโดนช็อตต่อเนื่องด้วย น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเอามาเคลียร์ด่านน่าจะเคลียร์ด่านได้ไวมากๆ แน่ๆสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่นี่แค่การโจมตีธรรมดายังเท่ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดู ulti กัน ulti ทีเดียวหายเลยนะครับ ก็ตั้งแต่รีวิวตัวละครมารู้สึกว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นตัวแรกที่ผมรีวิวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยริจิ โคคุชิโบ มุซันอะไรพวกนี้เนี่ย ยังไม่สามารถเคลียร์มอนได้ภายใน 2 wave เลยนะ ก็เป็นตัวละครที่ในเนื้อเรื่องเนี่ยดูกระจอกสุดในบรรดาอสูรข้างขึ้นที่มีมานะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยดันกลายเป็นตัวละครที่เคลียร์ด่านได้ไวที่สุดเฉยเลย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Demon Slayer คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ